สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์นะคะ วันนี้แอดก็ได้รวบรวมแนวทางการเสี่ยงโชคทั้งเก่าและใหม่ของแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์มาให้ดูกันนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ เริ่มที่แอดระเด่นนะคะ งวดวันที่ 1 มีนาคม 2564 ที่ผ่านมาก็ให้เข้านะคะ 2 ตัวบนนะคะ 38 ค่ะ เรามาดูงวดวันที่ 16 มีนาคม 2564 กันต่อเลยนะคะ ซึ่งก็ได้เลขท้าย 2 ตัวบน 12 ชุดนะคะ มีดังต่อไปนี้ค่ะ 29 28 26 21 39 38 36 31 49 48 46 และ 41 ค่ะ ต่อด้วยเลขท้าย 2 ตัวล่างงวดวันที่ 16 มีนาคม 2564 ซึ่งก็ได้ให้มา 12 ชุดเช่นกันนะคะ มีดังต่อไปนี้ค่ะ 73 74 75 33 93 94 95 35 13 14 15 และ 55 นะคะ ถ้าชอบก็จดเอาไว้ดูเลยค่ะ มาต่อกันที่กลุ่มเพื่อนรวยโชคนะคะ งวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2564 ซึ่งก็ได้เลขท้าย 2 ตัวนะคะ มีดังต่อไปนี้ค่ะ 89 67 68 69 78 และ 79 นะคะ ถ้าชอบก็แคปเอาไว้ดูนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านค่ะ มาต่อกันที่ 3 ตัวรัฐบาลนะคะ งวดวันที่ 16 มีนาคม 2564 ซึ่งก็ได้ให้เลขท้าย 3 ตัวบนนะคะ 894 ค่ะ ฟันที่ 9 นะคะ มาต่อกันที่อาจารย์สมบูรณ์นะคะ ซึ่งก็ได้ให้เลขท้าย 2 ตัวล่าง งวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2564 มีดังต่อไปนี้ค่ะ 46 76 48 78 43 และ 79 นะคะ ส่วนตัวเลขที่วงกลมไว้คือตัวเลขเด่นนะคะ ถ้าชอบก็หาซื้อลอตเตอรี่เอาไว้ได้เลยค่ะ มาต่อกันที่ชี้ขาดล่างงวดวันที่ 16 มีนาคม 2564 ซึ่งก็ให้หลัก 4 นะคะ ก็มี 42 และ 47 นะคะ มาต่อกันที่แอดเอื้อยหลานะคะ งวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2564 ซึ่งก็ได้ให้ชุดเน้น 2 ตัวบนล่างนะคะ มีดังต่อไปนี้ค่ะ 743 ต่อด้วยเลขท้าย 2 ตัว 43 ต่อด้วยเลขท้าย 2 ตัวล่างนะคะ คือ 65 ค่ะ มาต่อกันที่อาจารย์ยุทธนานะคะ เป็นเลขมังกรทองนะคะ งวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2564 ซึ่งก็ได้ให้เลขท้าย 3 ตัว 817 นะคะ ต่อด้วยเลขท้าย 2 ตัว 18 และ 87 นะคะ ถ้าชอบก็หาซื้อลอตเตอรี่เอาไว้ได้เลยนะคะ เลขสวยค่ะ มาต่อกันที่อาจารย์เทพสถิตนะคะ ซึ่งก็ได้ให้เลขท้าย 2 ตัวงวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2564 ซึ่งก็ให้เด่นบนหลัก 6 นะคะ ส่วนเลขรอง 2 ค่ะ เรามาดูหลัก 6 กันค่ะ มี 63 64 และ 65 นะคะ ส่วนเลขรองมี 27 28 และ 29 นะคะ ต่อด้วยเลขท้าย 3 ตัวค่ะ 265 และ 728 นะคะ ท้ายนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆต่อไป ทางช่องก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกๆอาจารย์ทุกๆสำนักด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ขอบคุณค่ะ